โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้เปิดคลิปนาน เสียงมันก็เลยเป็นจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหกูเป็นอะไรกันเนี่ยอยู่ดีกูเป็นคนอีสานเจเลย เอาละครับคุณดูนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักหน้าตาดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะไม่ว่าจะชมอยู่ดาวงานดาวศุกร์ดาวเสาร์ที่ดาวฤกษ์ดาวจูนดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์เอ้ยแล้วคุณจะพูดวกไปวนมาทำไมครับเนี่ยเออโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตะมุตะมิคิโมจงคิโมจิอีกแล้วโอ้โหกูก็พี่เจมมี่อีกแล้วอ่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักหน้าตาดีคือเป็นแท็กซี่ทั้งคนด้วยนะครับผมโอ้โหกูพูดภาษาอะไรกันเนี่ยอ่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปแล้วโอเคก่อนอื่นก่อนได้เลยผมขออนุญาตชื่นชมคนดูก่อนนะโอเคคลิปที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ขอไลค์คนดูใช่ไหมแต่คนดูกดไลค์ผมถึงหนึ่งร้อยไลค์เออโอ้โหแบบผมแบบอยากจะแบบจูบด่าคนดูมากๆเลยโอ้โหหยอกเล่นอ่ะคนดูนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือใจของเธอเอ้ยอะไรครับเนี่ยเออสำหรับคุณที่อยากจะรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็สาระจากผมกันแล้วก็ไปเริ่มโฆษณาร้าน BUBBLE SHOP กันก่อนได้แล้วนะไปกันเลยไปไป เอ้ยพี่พี่พี่รู้ป่ะพี่ว่าร้านวาลาบักเนี่ยมีบริการกด game pass และอื่นๆอีกมากมายนะพี่นะอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะพี่นะร้านลาวาบักใช่ไหมร้านลาวาบักเด้อลาวาบักคนจริงเขาใช้ BUBBLE SHOP กันเออร้าน BUBBLE SHOP มีบริการกด game pass เหรียญสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเออแค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการกด game pass แบบ Blox Fruits และ Legacy ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจเดือเลยหรือว่าดาบ YORU ในราคาที่โคตรจะย่อมเยานะถ้ามึงโง่ไม่ใช้บริการร้าน BUBBLE SHOP ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะไปไปหนักโลกนักแผ่นดินมึงอ่ะไป อ้าวซ้ำศพให้ด้วยนี่ใครสนใจใช้บริการและรู้ตัวว่าตัวเองเป็นชายชาตรีก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะไปใช้บริการกันได้เลยนะเออตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ โอเคครับผมนะคุณดูเป็นอย่างไรบ้างโฆษณาร้านบับโบบาบงบับโบบับโบชอบก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะไม่โกงไม่เกณฑ์ไม่คุ้มเอ้ยไม่คุ้มหยอกเล่นกันดูไม่โกงไม่เกณฑ์ไม่ขโมงไม่ขโมยแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเจนผมของผมเป็นพยานได้เลยนะครับน้องลายนะเออน้องลายเฉยซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรก็น่าจะตามปกคลิปแล้วผมนะอ่ะตอนนี้ผมอยู่ใน Discord All Star Tower Defense Official แบบ Long Trailer Seeker โอ้โหชื่อมันจะยาวไปไหนครับเนี่ยเออโอเคซึ่งตอนนี้คุณคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วครับว่าข้างล่างคืออะไรใช่ครับผมตอนนี้คือโกคูร่าง Ultra ซาสึกิ Instinct <laughs> ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่คุณดูอ่ะอันนี้ก็จะแบบแบบโมเดลแบบเอาแบบเอามาแกล้งๆเฉยๆนะคนนะก็ไม่ใช่แบบ Ultra Instinct นะคนนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโอเคครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะมา spoil วันนี้ก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างสองประเด็นนะครับผมครับนะอ่ะอย่างแรกเลยคุณดูมองเอฟเฟกต์นี้แล้วคนดูนึกถึงเรื่องอะไรอ่ะดูดูเอฟเฟกต์นะคุณดูนี่ นี่เป็นแบบไฟแบบเผาแบบสีดำสีฟ้าสีเขียวสีมงสีมิ้นอะไรกันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าของตัวที่เขา spoil แต่ถ้าถามว่าใช่หรือเปล่าผมญาติแน่นอนครับผมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ใช่แน่นอนคือแบบมันเป็นแบบยังไงอะมันเป็นการเดาเฉยๆว่าคนอ่านเนี่ยแบบเขาทำแบบเอฟเฟกต์มาให้มันดูเท่ๆเฉยๆแต่ว่ามันเป็นตัวละครใหม่แน่นอนนะครับแต่มันถามว่าจะมาในอัปเดตไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับบอกว่าจะมาในอัปเดตหน้าหรือเปล่าแต่ว่า ซึ่งมาในอัปเดตหน้าแน่นอนแต่ว่าอัปเดตหน้าหน้าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ยที่มันแบบแบบอะไรวะเอเลี่ยนองเอเลี่ยนเอ็กเอ็กเอ็กเอ้ยไม่ใช่ชื่อเหมือนในโฟลเดอร์ใครไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ครับนะอันนี้จะแบบเอเลี่ยนเอ็กเนี่ยแบบร่างกายสีดำเป็นจักรวาลนะที่ผมว่าไม่ใช่แน่นอนแต่ว่าถามว่ามันเป็นตัวอะไรยังไงก็ต้องรอดูต่อไปแต่ส่วนตัวผมนะไม่ใช่ไอตัวหาเป็ดนี่แน่นอนโอ้โหหาเป็ดก็มานะไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเค spoil ต่อไปนะครับผมนะเออโอเคครับ spoil ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของผู้พัฒนาอีกคนหนึ่งของทางด้าน All Star Tower Defense คือคนนี้เลยนะอันริจิมิสโอ้โหชื่อยูมิซิสโอ้โหชื่ออะไรก็ไม่รู้คือแบบผมอ่านได้นะแต่ว่าผมแบบไม่ได้แบบเก่งภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษขนาดนั้นแล้วโอเคก็ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านของคาตาคูริเออโอ้โหแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบทางไงอ่ะเป็นชุมชนของทางด้านของคนแบบยังไงวะเป็นชุมชนของทางด้านผู้สร้างหรือว่าผู้พัฒนาของของเขานะเว้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบยังไงเป็นกงเป็นแก้มของแบบคล้ายๆคาตาคุริมันไม่คล้ายคือมันใช่เลยนะเอานะอันนี้แบบเป็นหูอันนี้แบบผมแดงๆคือแบบมันใช่เลยอะครับน้องๆก็แบบคาตาคุริแน่นอนครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นทางด้านแบบคาตาคุริในหน้าชุมชนนะเพื่อนคนดูนะอ่ะโคเทอะไรวะช็อกโกแลตแบ็คพิงก็ไม่ใช่แบ็คพิงเฉยแล้วเนี่ยอ่ะก็จะเป็นอันนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ยเจไดไม่ใช่เจไดผิดเรื่องซะแล้วโอเคจะเป็นอะไรวะก็มีปงมีปากโอ้อันนี้น่าจะแบบมีธงมีดาวแต่ผมว่าผมไม่รู้นะว่าตัวนี้มาจากเรื่องอะไรนะผมอันนี้ผมไม่ได้ทราบจริงๆนะคุณนะโอเคต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ spoil หนวดขาวตอนหนุ่มอันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักช่องพีซีช่องเอ็กซ่าหรือว่าช่องปงช่องเป็ดไปแล้วเรียบร้อยโอเคก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหโคตรเท่อันนี้ก็จะเป็นแบบแรงเงาด้วยแล้วก็จะเป็นคนแบบเอาผ้าไปต่อไปเติมมาโอเคครับอันนี้จะเป็น spoil สุดท้ายแล้วอันนี้จะเป็นตัวละครใหม่ด้วยโอ้โห คือมึงเทพปะไหนอะครับน้องโอ้โหมีแบบมียังแบบอะไรปะเนี่ยมีแบบมียงมีจันมีไม้กังคงไม้กังเคนะครับน้องๆโอ้โหแบบโหดเกินนะครับน้องๆเออนี่จะแบบตัวละครสุดท้ายที่ผมจะมา spoil ในวันนี้ครับผมนะโอเคคลิปมันอาจจะสั้นๆนิดหน่อยนะผมแต่ว่าแบบวันนี้ผมก็มาค่อนข้างที่จะช้านิดไม่ช้าหรอกคือแบบหกวัน late นะผมโอเคก็สำหรับคืนนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนะเอาละครับคนดูนะถ้าเกิดเวลาการชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงกิ้งกล่องแก้วปรับไปทั้งหมดให้ผมด้วยละกันนะนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเจอกันใหม่คลิปหน้ามันชาวใจเกเรทั้งหลายไปครับผม ไป